พี่เสกมาแล้วโพสต์เดียวรู้เรื่องถึงทิมพิธาสั้นๆเข้าใจง่ายอยู่ข้างใคร จากกรณีที่ประชุมกกต.มีมติให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 3 ประกอบมาตรา 101 วงเล็บ 6 หรือไม่จากเหตุมีชื่อถือครองหุ้นสื่อบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนจำนวน 42,000 หุ้นรวมทั้งมีคำขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยหลังจากใช้เวลา 3 วันประชุมพิจารณารับฟังและพิจารณาผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากคณะกรรมการการตรวจสอบข้อเท็จจริงของสำนักงานกกต.แล้วเห็นว่ามีข้อมูลพยานหลักฐานเพียงพอให้เชื่อว่ามีเหตุผลที่มีการยื่นคำร้องจริงโดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ได้ลงนามในคำร้องและมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานนำไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญทันทีล่าสุดค่ะเสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซนักร้องร็อกเกอร์ชื่อดังก็ได้ออกมาส่งกำลังใจให้กับทิมพิธาเป็นข้อความสั้นๆว่าร่วมส่งแรงใจให้คุณพิธาสู้ๆครับหลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นพิมพ์รูปหัวใจสีส้มกับรูปส้มกันเป็นจำนวนมากแหมงานนี้พี่เสกก็ออกมากับเขานะจ๊ะ